อยากจะบอกว่าเรียนเป็นพิธีกรได้ไหม
นี่ไงวันนี้ให้เป็นพิธีกรคู่เลย
นี่คือความฝันอย่างหนึ่ง เวลาที่รีบพูดเป็นพิธีกรจะมีความตั้งใจมากๆ อาจจะมีคำพูดลอยน้ำไหลลื่นไง
อ๋อแบบเขาเรียกว่าไหลตามน้ำ
ใช่ใช่
ลอง
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมวันนี้ลิลลี่เหงียนจะพามาทานอาหารเวียดนามสุดเลิศแซ่บปังนะคะ อาหารบ้านเกิดของลิลลี่เองนะคะ ชื่อร้านอะไรนะอะไรนะ
วิลลี่แหนมเนืองครับ อ๋อแล้วจริงๆเป็นคนชอบกินไหมอ่ะเข้าเรื่องเลย
มากมากโดยเฉพาะอาหารเวียดนามถึงนี่จะโตที่เมืองไทย เพราะว่าหม่าม้าก็ยังทำอาหารเวียดนามให้กินเสมอ
อ๋อให้กินที่บ้าน
ใช่ อันนี้ขอไว้ตรงนี้
ชีวิตลิลลี่เคยลำบากด้วยเหรอ
เคยลำบากสิคะ
เราก็ดูแบบเป็นคนแบบอู้ฟู่สวยงามตลอดเวลาใช่ไหม
อูฟูตอนมีผัว ตอนมีผัวค่ะ
<laughs>
เราก็ต้องแบบ ต้องตักให้คุณผู้หญิงก่อน
ราดน้ำจิ้มนิดนึงนะ
บ้า ปอ
<laughs>
เขินเขานะเนี่ย
ไม่เป็นไรครับ
อ้าปากกว้างๆแล้วหม่อมกับนะคะ เหมือนเวียดนามจริงๆเลยอ่ะ ไม่ส่วนมากที่ได้กินอ่ะ น้ำจิ้มจะเป็นน้ำจิ้มแบบรสชาติคนไทย
เป็นน้ำจิ้มหวานๆเนาะ
แต่อันนี้คือน้ำจิ้มของบันกวนจริงๆ คือกินแล้วก็คิดถึงคุณแม่เลยอ่ะ คุณแม่เคยทำขออีก
รสชาติดีมากแล้วก็มีกลิ่นหอมเขาโรยหอมเจียวมาด้วยมันก็จะมีแบบความ
ใช่มันต้องกินคู่หอมเจียวทุกคนคะอ้าปากกว้างๆหม่ำกับหม่ำกับ
กรอบด้วยหอมด้วย เมี่ยงทอดหน่อยนะ
จึนหยอคือคุณชิมอะไรฉันจะตามคุณไป
ครับ ได้ครับ
เป็นยังไงบ้างคะแขกรับเชิญ
ผมไม่ขายเพื่อนแล้วใช่ไหมตอนนี้
คุณต้องพูดตรงๆนะ
ข้างนอกมันจะมีความกรอบๆนะครับ
มันจะมีหมู มีวุ้นเส้น
แล้วก็เอาไปลงไปทอด
แต่รสชาติดี
ต่อไปเดี๋ยวผมขอชิมอันนี้อันนี้เรียกว่า
เลิศ แบงค์แซวอ่ะกินแล้วก็แซวสาวสิ
แซวไม่ออกเลยตอนนี้
ค่ะคุณปอ
แบ่งแซวกินแล้วต้อง
แซวรออยู่ค่ะ รออยู่ค่ะ
วิลลี่แหนมเนืองกิน แล้วไม่อิ่มสักทีเพราะว่ามีคุณลิลลี่นั่งอยู่ข้างๆครับ
กินวิลลี่กินวิลลี่ก็ได้นะคะ อิ่มแน่นอนค่ะ เราเล่นนะคะ งั้นเดี๋ยวรีบขอตามไปติดๆ
แป้งอร่อยมากเลยอ่ะ อันนี้อร่อยมากเลยอ่ะ
คือแบบไส้แน่นมากเลยเนาะ แบงแชวอ้าปากหม่อมกับ
แล้ว แป้งมันหอมมากครับแล้วกรอบแล้วไส้ข้างในเครื่องแน่นมาก
อธิบายไม่ถูก ได้ทานอาหารเวียดนามบ่อยนะคะทุกคน แต่ร้านนี้กลมกล่อมมากๆ แล้วก็เป็นรสชาติของอาหารเวียดนามจริงๆเลย ลิลลี่จะพาหม่าม้ามากิน
ได้เลยขอชิมแหนมเนืองหน่อย
ต้องคำใหญ่ๆ
เดี๋ยวมาลองห่อจริงๆมันแค่จุ่มทีเดียวเนาะแล้วเอาขึ้นเลยนะครับมาจากเวียดนาม
เขาต้องห่อแหนมเนือง คือจุ่มแล้วก็ขึ้นได้เลยจริงๆแล้วอ่ะ
ขึ้นได้แล้วระหว่างที่เราห่อมันก็จะเริ่มนิ่มไปเรื่อยๆ
ใช่
โหระพา
ไปเล่นข้างนอก ไปเล่นข้างนอกไหม
นี่นะครับแหนมเนืองอันนี้เป็นสูตรโบราณมันก็จะเป็นแบบเป็นหมูก้อนแบบนี้
โอ้ เป็นไง
อืมอืม
การที่เราจะรับประทานแหนมเนือง แหนมเนืองนี้ก็เหมือนสามีคนที่ห้าค่อยๆวางเขาแล้วบอกเขาว่ารักนะคะ
<laughs>
โอ้ โห
อืม
อยากเล่นด้วยไง
ครับไปเล่นข้างนอกไหม <laughs> แต่แหนมเนืองโบราณนี่อร่อยมากเลยอ่ะที่เวียดนามนี่เขามีแหนมเนืองแบบนี้กินกันจริงๆไหม
เล่นด้วย ใช่ เพราะว่าคนเวียดนามชอบรับประทานผัก
อืมรับประทาน
อ้าปากแล้วหม่อมกับค่ะ
นี่
ต่อไปดีกว่า อันนี้ยังไม่ได้ทานเลย
ยังไม่ได้ชิมเลยโอเคครับ
ข้าวเกรียบปากหม้อ
ชอบการใส่หอมเจียวมาแบบจุกๆมาก
เนาะน่าทานมากเลยอ่ะไป
ทำไมคนเป็นคนดูแลคนดีจังเลยครับ
คุณก็รับฉันเป็นแฟนสิ
กลัว take care คุณได้ไม่ดี
ช่วงนี้มีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะ
<laughs> เดี๋ยวขายของเลยเหรอ
ถ้าคุณรับลี่ไปเป็นแฟนหนึ่งคุณเข้ามาคุณจะไม่ต้องเสียเงินดูแลลี่แล้ว เพราะว่าลี่จะดูแลคุณเอง แล้วก็ที่สำคัญมาก คุณพร้อมที่จะมีลูกชาย10 ขวบเรียกพ่อค่ะ
อืม
อืมว่ะอืมว่ะ
ถ้าชอบจริงๆถ้าแบบเห็นแล้วเราแบบแพ้
feel daddy อะไรอย่างเงี้ยชอบ
อ่า
feel daddy แก่แล้วแต่ก็ยังหล่ออยู่
อย่างงี้
คนแบบนี้มันน่านักอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อืมก็ติดต่อมาได้นะครับใครที่ดูอยู่นะครับเออเป็นข้าวเกรียบแล้วมันหอมมากอ่ะแบบกลิ่นแบบชัดเจนเลยแล้วก็พวกแป้งแบบนี้บางๆอีกชั้นหนึ่งก็จะมีความนุ่มๆหนึบๆแล้วพอกินกับเครื่องต่างๆเนี่ยหอมอร่อยลงตัวมากเลยนะครับผม
ลิลลี่เหงียนขอการันตีว่าอร่อยจริงๆ เพราะว่าเราเป็นคนเวียดนาม เรารู้ว่ารสชาติของอาหารเวียดนามเป็นยังไง
อืม